กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้ ตรงกับวันอังคารที่ 8 เดือน 8 2566 แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ เมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2566 นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เปิดเผยว่า ประชุมร่วมกับทูตพาณิชย์ 58 แห่งทั่วโลก กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงการคลัง กระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทย และกลุ่มเกษตรกรเข้าร่วมหารือ เพื่อติดตามและประเมินผลกระทบต่อภาคเกษตรของไทย จากกรณีปัญหาเอลนีโญภัยแล้งในประเทศ และกรณีอินเดียประกาศห้ามส่งออกข้าวขาว โดยที่ประชุมประเมินว่าเอลนีโญได้ส่งผลกระทบต่อภาคเกษตรไทยในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงตุลาคม 2566 ในระดับอ่อนคือ 0.8 เทียบกับภัยแล้งรุนแรงในปี 2559 ซึ่งอยู่ในระดับกลางที่ 1.2 โดยคาดว่าปริมาณน้ำปีนี้จะลดลง 5% ขณะที่น้ำในเขื่อนจะลดลง 50% ซึ่งจะส่งผลกระทบ ทำให้ผลผลิตข้าวเปลือกปีนี้ปรับลดลงจาก 34.3 ล้านตันปีก่อนเหลือ 32.35 ล้านตันในปีนี้ หรือ ลดลง 2 ล้านตัน นอกจากนี้ จึงขอความร่วมมือให้ชาวนาในพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยา และลุ่มน้ำแม่กลองงดปลูกข้าวนาปรังด้วย ส่วนผลกระทบจากกรณีอินเดียห้ามส่งออกข้าว คาดว่าจะทำให้ราคาข้าวทั่วโลกเพิ่มขึ้น โดยล่าสุดเกษตรกรไทยขายข้าวเปลือกได้ราคาเพิ่มขึ้น 7% เมื่อเทียบกับช่วงก่อนห้ามส่งออก ถือเป็นโอกาสที่ข้าวไทย จะทำตลาดในแอฟริกาได้เพิ่มขึ้น ทั้งนี้ ผลผลิตข้าวที่ลดลงจะกดดันราคาทำให้ราคาข้าวเกิดความผันผวนและเพิ่มสูงขึ้น ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมอาหารสัตว์ปศุสัตว์ ตลาดการบริโภคข้าวสารภายในประเทศและทั่วโลก ที่ประชุมจึงมีมติให้จัดตั้งวอรูมติดตามปัญหาเอลนีโญและสถานการณ์ภัยแล้งมอบให้ปลัดกระทรวงพาณิชย์เป็นประธาน รองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นรองประธานและผู้แทนส่วนราชการทำหน้าที่ติดตามปริมาณผลผลิตและราคาข้าวและพืชผลเกษตร พร้อมทั้งรายงานข้อมูลและเสนอแนวทางการกำกับดูแลให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์รับทราบทุกๆ 1-2 สัปดาห์ หลังจากอินเดียห้ามส่งออกข้าวราคาข้าวเปลือกภายในก็ขยับราคาขึ้นไป 7% ขณะที่ปัญหาเอลนีโญและภัยแล้ง จะทำให้ผลผลิตข้าวเปลือกปีนี้หายไป 2 ล้านตัน จึงสั่งการให้กรมการค้าภายใน ตั้งวอรูมติดตามราคาข้าวสารอย่างใกล้ชิด เพื่อหาจุดสมดุลว่าราคาข้าวเปลือกที่สูงขึ้นจะส่งผลให้ราคาข้าวสารแพงเกินสมดุลไหม ถ้าหากราคาแพงเกินไป จะต้องควบคุมให้ผู้บริโภคอยู่ได้ เกษตรกรก็ต้องอยู่ได้ด้วยภายใต้วินวินโมเดล อย่างไรก็ตามผลผลิตข้าวลดลง ยังไม่ส่งผลกระทบ ต่อการส่งออกข้าวของไทยโดยยังส่งออกได้เฉลี่ย 7 ถึง 8 แสนตันต่อเดือน และยังไม่ส่งผลกระทบต่อการบริโภคจนต้องมีการห้ามการส่งออก นายจุรินทร์กล่าวว่าปีนี้เป็นปีทองของเกษตรกรไทย โดยราคาข้าวเปลือกเกือบทุกชนิด ปรับขึ้นจนสูงกว่าราคาประกันรายได้แล้ว โดยข้าวเปลือกหอมมะลิอยู่ที่ 1.5 หมื่นบาทต่อตัน ราคาประกันอยู่ที่ 1.4 ถึง 1.6 หมื่นบาทต่อตัน ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีอยู่ที่ 1.1 หมื่นบาทต่อตัน ราคาประกันอยู่ที่ 1.2 ถึง 1.3 หมื่นต่อตัน ข้าวเปลือกเจ้าอยู่ที่ 10,000 บาทต่อตัน ราคาประกัน 1.1 ถึง 1.2 หมื่นบาทต่อตัน และข้าวเปลือกเหนียวอยู่ที่ 1.2 หมื่นบาทต่อตัน ราคาประกัน 1.35 ถึง 1.47 หมื่นบาทต่อตัน ร้อยตำรวจโทเจริญ เหล่าธรรมทัศน์ นายกสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทย กล่าวถึงแนวทางแนวโน้มราคาข้าวเปลือกว่าล่าสุดราคาข้าวเปลือกสดปรับสูงขึ้นเป็น 1.2 หมื่นบาทต่อตัน ทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์แบบไม่เคยปรากฏมาก่อน สูงกว่าราคาประกันตันละ 2-3,000 บาท โดยโรงสีข้าวมีการปรับขึ้นราคารายวัน ทำให้ผู้ส่งออกไม่สามารถจะซื้อข้าวมาส่งออกได้ เพราะโค้ดราคาไม่ถูก ที่ต้องจับตาว่าอินเดียห้ามส่งออกข้าวอีกนานแค่ไหน ส่วนเป้าหมายการส่งออกข้าวปีนี้ อาจจะส่งออกได้ปริมาณสูงกว่าเป้าหมายคาดการณ์ที่ 8 ล้านตัน ขณะที่มูลค่าการส่งออกข้าวทั้งปีนี้จะปรับสูงขึ้นจากเป้าหมาย 20% ตามราคาข้าวที่แพงขึ้นครับ นี่ก็เป็นข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนานะครับ ว่าช่วงนี้ราคาข้าวเปลือกก็ปรับตัวสูงขึ้นแทบทุกชนิดครับ นี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่ผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟัง และถ้าหากกระผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้กระผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ